ครับสวัสดีนักเรียนชั้นป หก ทุกคนนะครับ สำหรับสัปดาห์ที่ สิบสาม นะครับครูสอนเป็นคลิปนะครับเดี๋ยวฝากคลิปวิดีโอไว้กับ ในกลุ่มในกลุ่ม ไลน์ นะครับเนื่องจากว่า ครู จะต้องไปฉีดวัคซีนนะครับวัคซีนเข็มที่สองนะครับ ก็เลย ฝากไว้เป็นคลิปการเรียนแล้วกันนะครับสำหรับสัปดาห์นี้ นะครับ สัปดาห์นี้เราจะเรียนในเรื่องของหลักการเคลื่อนไหวร่างกาย นะครับโดยจำแนกหลักการเคลื่อนไหวในตัวชี้วัดเนี่ยนะครับก็คือจะพูดถึงเรื่องของการจำแนกการเคลื่อนไหว ในเรื่องของการรับแรงการใช้แรงและความสมดุลในการเคลื่อนไหวร่างกายจริงๆแล้วเราต้อง ลงปฏิบัติด้วยนะครับแต่จริงๆแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับให้เรียนรู้ทฤษฎีไปก่อน นะครับ เรื่องของการเคลื่อนไหวในการเล่นเกมกีฬาและนำผล มาปรับปรุงนะครับเพิ่มวิธีเพิ่มพูน วิธีปฏิบัติของตนและผู้อื่นนะครับ ในผังสาระการเรียนรู้นี้นะครับเราจะคุยในเรื่องของการเคลื่อนไหวตามหลักการทางวิทยาศาสตร์นะครับ การเคลื่อนไหวร่างกายนะครับเรื่องของการ รับแรงใช้แรงและก็ความสมดุล แล้วก็การปรับปรุงนะครับมีอยู่สามหัวข้อหลักๆนะครับที่เรียนนะครับปรับปรุงวิธีการปฏิบัติตนของตนเองและผู้อื่นนะครับเรามาเรียนอันแรกก่อนนะครับเรื่องของการเคลื่อนไหว ตามหลักการทางวิทยาศาสตร์นะครับ การเคลื่อนไหวของร่างกายเกิดจากการทำงานประสานการร่วมกันนะครับของระบบอวัยวะในร่างกายนะครับได้แก่ระบบประสาท ระบบโครงร่างร่างกายหรือระบบกระดูกนั่นเองนะครับแล้วก็ระบบกล้ามเนื้อ สามอย่างนี้ทำงานสอดประสานกัน กันแล้วก็ทำงาน ร่วมกัน นะครับจึงทำจึงทำให้เกิดการเคลื่อนไหวเพราะฉะนั้น ร่างกายเนี่ยในสามระบบเนี่ยนะครับ ระบบใดระบบหนึ่ง เสียหายเนี่ยนะครับก็ไม่สามารถ ทำกิจกรรมได้หรือเคลื่อนไหวร่างกายได้เพราะฉะนั้นในการเคลื่อนไหวร่างกายนั้นต้องอาศัย ระบบประสาทนะครับที่สั่งการมาทางสมองนะครับ ผ่านระบบประสาทต่างๆนะครับผ่านเส้นประสาท นะครับเสร็จแล้ว ระบบสมองสั่งการทำให้อะไรครับการ หดตัวของกล้ามเนื้อ นะครับเพราะฉะนั้นในการเคลื่อนไหวของเราแต่ละครั้งเนี่ยกล้ามเนื้อของเราเนี่ยในร่างกายมีโอ้ย หลายร้อยมัดนะครับ ประมาณ สี่ห้าร้อย มัดนะครับห้าร้อยมัด จะต้องมีการหดตัวแล้วก็คลายตัว จึงทำให้เกิดการเคลื่อนไหว นะครับเพราะฉะนั้น ถ้า ไม่มีการหดตัวหรือว่าคลายตัวของกล้ามเนื้อเราจะทำให้เราไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ นะครับทั้งนี้ทั้งนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะครับการเคลื่อนไหว นะครับเมื่อมีการหดตัวนะครับระบบโครงสร้างแกนหลักก็คือระบบ กระดูกนะครับก็ทำงานร่วมกับกล้ามเนื้อด้วยนะครับก็เพราะอะไรกล้ามเนื้อมันยึดติดกับ กระดูกนั่นเองนะครับทำให้เราหดงอเดินต่างๆเนี่ยนะครับ ไปได้นะครับ เพราะฉะนั้นระบบประสาทอย่างที่ครูบอกนะครับ เป็นส่วนควบคุมสั่งการทั้งหมดเลย สั่งการกล้ามเนื้อ สั่งการกระดูกให้เคลื่อนไหวตามที่เราต้องการ อย่างเช่นเราต้องการยกแขน ยกแขนขึ้นมาเนี่ยนะครับ สมองเราสั่ง ให้ยกแขนขึ้นมา กล้ามเนื้อด้านหน้าหรือกล้ามเนื้อไบเซปก็จะหดตัว นะครับ เข้าหา หัวไหล่ นะครับ แขนก็จะงอ นะครับ กล้ามเนื้อด้านหลังแขนท่อนบนก็จะคลายตัว อันนี้คือการเคลื่อนไหว นะครับ สองระบบโครงร่างหรือระบบกระดูกเนี่ยนะครับ เป็นส่วนที่ทำให้ร่างกายของรูปร่างนะครับ ช่วยรองรับน้ำหนักตัว นะ เพราะฉะนั้นโครงร่างกระดูกเนี่ยกล้ามเนื้อเรามีตั้งหลายร้อยมัดใช่ไหม แล้วก็ต้องมีอะไรครับ มีกระดูกที่เป็นโครงร่างในให้อะไรครับ ให้กล้ามเนื้อยึดเกาะนั่นเอง นะครับ เราจะเห็นว่าปลายของกล้ามเนื้อนะครับก็จะมีเส้นเอ็นที่มันเชื่อมต่อกับกระดูก อยู่นะครับ จึงเป็นส่วนสำคัญให้อะไรร่างกายคงรูปร่าง ช่วยรองรับน้ำหนักและก็บังคับการเคลื่อนไหวด้วย นะครับ กล้ามเนื้อจะไปไม่ได้ถ้าไม่มีโครงร่างกระดูก นะครับ แล้วไม่มีระบบประสาทสั่งให้ไปซ้ายไปขวา นะครับ เดินหน้าถอยหลังวิ่งนะครับ หรือลุกนั่งอย่างเงี้ยนะครับ ต่อไปกล้ามเนื้อกล้ามเนื้อก็เป็นส่วนที่ห่อหุ้ม กระดูกนั่นเอง นะครับ มีการหดตัวคลายตัวทำให้อะไรครับ เกิดแรงบังคับ ทำให้เกิดโครงร่างหรือระบบกระดูกมีการเคลื่อนไหวตามที่เราต้องการนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเราต้องการ การเคลื่อนไหวนะครับ สมองจะรับความรู้สึกเกิดความคิดและมีคำสั่งผ่านเส้นประสาทไปยัง กล้ามเนื้อเรียบและกล้ามเนื้อลายให้ทำงานโดยการเกร็งหรือหดตัวของกล้ามเนื้อนั่นเองนะครับทำให้เอ็นกระดูกข้อต่อและ กระดูกโครงร่างเคลื่อนที่ ร่างกายจึงเกิดการเคลื่อนไหวเกิดขึ้น นะครับ นั้นหลักการการเคลื่อนไหวร่างกาย นะครับ อย่างเช่น หลักการเนี่ยจริงๆแล้วหลักการเนี่ยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเราเอาไว้ไปเรียนในครั้งถัดไปนะครับ เดี๋ยวให้รู้เรื่องของ กลไกนะครับ การเคลื่อนไหว นะครับ ตามหลักการทางวิทยาศาสตร์ก่อนนะครับ นี่คือการเคลื่อนไหวตามหลักการทางวิทยาศาสตร์ เดี๋ยวงานนะครับ เดี๋ยวครูจะมอบหมายงานไปทาง Live Worksheet นะครับ ส่งผ่านไลน์ไปให้นะครับ ก็ สำหรับวันนี้นะครับ วันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ คลิปสั้นๆนะครับไว้คราวหน้า เราจะมาเรียนนะครับในการเคลื่อนไหว หลักการเคลื่อนไหวนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็สวัสดีทุกคนนะครับเด็กๆนะครับ สวัสดีครับ